เก้าสิบเก้า คืนวันนี้ต่อตอร์ปิโดได้เป็นอาชีพ snowman ยิงลูกบอลหิมะใส่ศัตรู พวกเราได้ย้ายจากแคมป์ไฟมาอยู่ที่บ้านเอลฟ์เจ้ากวาง เก้าสิบเก้า คืนก็ไม่สามารถเข้ามาได้ อาโรสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้นะครับเราอยู่ใน map เก้าสิบเก้า คืนนั่นเอง ซึ่งเขาอัปเดตคลาสใหม่นี่ เดี๋ยวเราให้ดูเลย
ว้าว
อาชีพ snowman นะครับ
โอ้อะไรอ่ะ
นี่สวมใส่ไปเลย
โอ้โหพี่ต่อเป็น snowman
แล้วก็ ใช่เป็น snowman ในร้านค้าเอลก็มีอาชีพใหม่นะ มันจะมีอาชีพหนึ่งชื่อว่าเอลนะครับ
ว้าว
ต้องเก็บให้ได้ เก้าร้อย อันแน่อะซึ่งเราไม่เก็บนะครับ เราเป็น snowman เลยเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะ
ใจ
แล้วหัวฉันติดอะไรเนี่ย นี่มันใส่หมวกหรือเปล่า
หมวกหมวกมั้งเจ้าต่อตอร์ปิโด
อะไรอ่ะ
โอ้โหอะไรอ่ะ
ก็น่าจะเป็นเอ่อคลาส snowman เอ้ยเจ้าหมี
ชาวมุ้งเหรอ มุ้ง
ว้าว
ดูปืนดิ
ว้าว
โอ้ปืนเบลอเลย
เออ ไหนลองลองลองเนี่ยยิงอ่ะ โอ้โห โอ้โห กระสุนจำกัดปะเหมือนจะไม่จำกัดนะทุกคน มันรีมันรีให้จบสบายมากจบดีเราก็ตัดไม้ก่อนเลยอันดับแรก อ่าเดี๋ยวเราจะมาขยายแผนที่กันก่อนทุกคนฟึบอ่ะเราขยายแผนที่แล้วนะครับ ไหนมาสำรวจกันหน่อย ตรงนี้ เฮ้ย เหมือนจะมีอะไรใหม่ขึ้นมาโรงงานซันต้าที่ใกล้จะเสร็จแล้วเห็นปะ
โอ
โอ้ใช่จริง้ด้วยไกลๆที่เห็นเลย
แต่ว่ายังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ ตรงนี้กำลัง
โอ้โห
ก่อสร้างอยู่ <laughs> แล้วเราก็อ่ะแอบมาจิกของซันต้าได้ตรงนี้โรงงานซันต้า
ไหนมีอะไรปล้นไหมมีอะไรปล้นไหมตาตา
แอบจีโกดังชันต้า
ใช่โกดังซันต้ามีพวกเหล็กอะไรอย่างงี้นะครับ เราก็จิกไปเลย
อ๋อ <laughs> จิกทีละนิดทีละนิดไป
เออ ใช่ทีละนิดนะครับ
เงี้ย
ตรงนี้นี่เขาบอกว่า in progress อยู่ Santa Workshop ยังก่อสร้างอยู่นะครับปะมาเดี๋ยวเราจะมาทดสอบปืนหิมะของเรานะครับ Snowman ว่าเป็นยังไงบ้างปึ้งปึ้งจึ้งจึ้งจึ้งอุ้ยมัน slow motion เจ้าหมาป่า โอ้ชิลเลย อย่างนี้เราก็สบายแล้วนะครับคลาสนี้ Snowman แต่มันไม่แรงมากนะ
ปืนเบาอยู่ใช่ไหมเจ้าต่อ
ใช่ปืนเบาแต่ว่ามัน slow ให้เพื่อนได้อ่ะ ปืนเนี้ย
โอ้ งั้นแต่ว่าพอยิง slow เสร็จปุ๊บแล้วอาจจะเพื่อนช่วยฟันมันก็น่าจะตุยนะ
ใช่ใช่ มาดูซิเอ้ย ตรงนี้มีเดี๋ยวนะสายไฟคริสต์มาสน่าจะเป็นแบบว่าอีเวนต์อันนี้นะครับ ที่อัปเดตเข้ามาเจ้าหมี เออเดียจริงด้วย Christmas light
เออเป็น item เป็น item เลยงั้นขอไม้นะ
ใช่ Christmas light นะครับ เราเก็บได้
เอาไปทำอะไรอ่ะ
อัปเดตเมืองใหม่ไงเรียบร้อย
เฮ้ยเจ้าต่อมานี่ดิเจ้าต่อมานี่มานี่แกเห็นหมาป่าตัวนู้นเปล่าเหมือนมีอะไรพันอยู่ด้วย
โอ้ย นี่เจ้าหมาป่ากันไปเล่น โอ้โห สายไฟมาเหรอ
จัดเลยเจ้าต่อ slow มัน slow มัน
นี่ slow slow motion นี
นี่เรียบร้อย
่ เก็บเลยครับมาเลย ไปเล่นสายไฟมาได้ยังไงเจ้าหมาป่า นี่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 เรียบร้อย โอเค เก็บอาหารด้วยคุณบอดี้เออ
โอเคเก็บแล้ว
เราต้องหาเมืองใช่ไหม
มันจะอยู่โซนสีม่วงอ่ะเจ้าต่อข้างบนแผนที่อ่ะลองกดดูอ่ะโซนสีม่วงๆที่มีกล่องของขวัญอ่ะแต่เดี๋ยวเราไปเก็บไฟกันก่อนแล้วเราค่อยไปดีกว่าเจ้าต่อ
เอาละครับ ตอนนี้ผมได้ไฟประดับมา สี่ อันแล้ว ซึ่งกด M ดูโซนสีม่วงตรงนั้นนะครับ ที่เพื่อนๆเขาเปิด
ไหน
นี่เจ้าหมีตามมาเลย
ใช่แล้ว
โอ้ตรงนี้อะนะ
มายายไปด้วย
มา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 
ไปด้วย
เดี๋ยวเราจะมาโซนใหม่กันนะครับ เออ อุ๊ย มีกล่องของขวัญเปิดได้
เปิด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 ก่อน
เปิดเลยเปิด
เปิด
เลย
เลย
อ่
แล้ว
เฮ้ย นี่ปะที่เอลทำงานอยู่
า
เดี๋ยวนะ
ใช่เขาทำงานอยู่
ใช่เขาข้างในข้างใน
อุ้ยเจ้าต่อมานี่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 ข้างหลัง
ไหน
อะไร
นี่นี่แกลองเอาไฟมากด E ดูดิมันกดได้ด้วยนะลองดูดิ
เฮ้ยประดับอันนี้
เฮ้ย
นี่
ใช่ไหม
กดได้ด้วยเหรอเนี่ยว้า
โอ้ โห
นี
ว
ประดับได้ด้วยอุ้ยสวยนี่ไง
่แสงสว่างขึ้นมา
ว้าว
Oh my god. โอ้สุดยอด
มีอีกบ้านมีอีกบ้านนี้เออ
นี่
ไหนฉันลองสิตรงนี้
ลองเลยตรงนี้ตรงนี้ได้ไหม
อันนี้ไม่ได้แหะ
ต้องเป็นต้นอย่างนี้เจ้าต่อนี่ต้นอย่างนี้ต้นที่ไม่มีหิมะ
หรือว่าเรา อ๋อไม่มีหิมะเหรอ
อ๋อต้นโล่งๆใช่เป่ล่า
ใช
นี
อ่า
่ ได้แล้วโอเคแสดงว่ารอบๆนี้เป็นเมืองของเอลฟ์หรือซันตาคลอสแน่เลย
ใช่ฉันคิดว่าอย่างนั้นนะ
นี่ครับบ้านขนมนะครับก็ใกล้ๆที่เดิมนี่ดาแต่ว่ามันมีระฆังตรงเนี้ยเนี่ย
ใช่มีหอระฆังใหม่ฉันว่านะเราต้องเก็บสายไฟมาห้อยให้เต็มมันน่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นแน่เลยเจ้าต่อ
โอเคงั้นเดี๋ยวผมใส่ให้เต็มก่อนตรงนั้นแล้วก็เราก็มาเจอซากซันต้านะครับอยู่ตรงนี้ซากซันต้า
เดี๋ยวอย่าใช้คำว่าสร้างดิรู้สึกแปลกๆอ่ะ
เจนต้าจะตุยเลยเหรอ
แกดูดิมันขับอะไรลงมาตรงนี้ดิ่งลงมาเลยอ่ะเปิดกล่องก่อน
มีคนตัดหน้าเปล่าตัดหน้าตัดตา
เออแน่เลยเอาล่ะเราเจอไฟประดับแล้วนะครับตรงนี้เรามาฟาร์มอุ้ยแล้วเจ้าหมาป่าตรงนั้นด้วยโอเคไฟต้องสดใสในวันคริสต์มาสหมาป่ามาดินี่นี่ slow motion
เอ้า
เรียบร้อยได้มาสามอันแล้วเจ้าหมีฉันได้ประดับไฟมาสามอันแล้วว้าย
ว้าวได้ประดับยนต์มาสามอันแล้วเหรอ
ประดับไฟไว้อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้
อยากได้ตัวเนี้ยอยากได้ตัวเนี้ยประดับไฟ
ไฟอะไรอ่ะ
<laughs> ประดับไฟกินเข้าไปกินเข้าไปกินเข้าไป
กินแล้วมันจะพ่นไฟได้เหรอ
<laughs> มาดิมาดิอุ้ยอุ้ยมันเจือนมันเจือนฉัน
อ้า ไม่นะพี่ต่อลากกับตัวอะไรมาเนี่ย
เอา เอาไฟประดับจากมันเอาไฟประดับจากมันฉันคือ snowman
แกจะบ้าเหรอมันจะเจือนแกก่อนนะ
ไม่เป็นไรฉันกลับเข้ามาแล้ว
นี่ฟาร์มมาให้
เรียบร้อยเจ้าหมีไปประดับไฟกัน
มามาเดี๋ยวยายไปด้วยเดี๋ยวยายไปด้วย
มาแล้ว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 
มา
ค่ะ
โอเค
ประดับยนต์
จะสร้างหมู่บ้านเอลหมู่บ้านเอ๋งหรือเอลอันนี้ป่ะอันนี้ได้ปะเฮ้ย
เดี๋ยวนะแต่งรถ เอ็งสุนัขนะ ได้ได้
อ่า
เย
ได้ได้
ยายชี้อู้
เย้
ด้วยนี่ไงประดับแล้ว
ตัดต้นไม้เลย
อย่าตัดต้นไม้เจ้าหมีใครเจอใครเจอที่ไม่ใช่หิมะก็เรียกด้วยนะเฮ้ยอันนี้อันนี้
จึ๊บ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 เดี๋ยวยายดูให้ ได้เลย
ได้
แมมมอสแมมมอส
แบมมอสแบมมอสอู้แบมมอสตัวเยอะเลย
เฮ้ยมันอืดมากเลย
โอ้ตัวบักเอฟ
นี่เนี่ยปืน snowman ยิงไม่เข้าเลยต้องให้ปืนเอเลี่ยนจัดการ
ทำให้มัน slow อย่างเดียวอ่ะปืนหิมะ
ใช่ เออ
ใช่
ไม่เป็นไร
ถอยเลยเจ้าหัวโยน
ฉันประดับก่อนนี
โอเค
ได้
่
แกประดับไปก่อน
เลยแกประดับก่อน
แปด
ดูดิแกประดับนู่นอ่ะปลาดุกโดนไล่ไปนู่นแล้ว
ไปดูว่าอะไรฉันอุตส่าห์ล่อให้เดี๋ยวมันให้มันไปผิดแกเลยเจ้าหัวโยนเนี่ย
เฮ้ยแต่ว่าหมู่บ้านเริ่มสวยขึ้นแล้วนะเห็นปะ
ได้
เดี๋ยวเราเหลืออีกเท่าไหร่เนี่ย
เหลือแค่อีกสามอันก็ครบแล้ว
นี่แกเดินยังไงให้มีรอยเท้าเนี่ยรอยเท้าหมี <laughs> ตา
ก็ยังดีกว่าแกเป็นวิญญาณเดินไม่มีรอยเท้า
แต่แกลองเดินดิเออเดินตามกลิ่นไปไม้อยู่ไหนตามกลิ่นไป
ไม้อยู่ไหนไม้อยู่ไหน
เดี๋ยวอันนั้นหมี
เนี่ยฉันตามรอยเท้าหมีอยู่เห็นปะ <laughs> ไม่ใช่อันนี้โว้ย ช่วยอะไรไม่ได้เลยเนี่ย
เอาไปบวกเลย
มาเลยฉันมีปืน snowball แล้วฉันไม่กลัวหรอก
มาดิเก่าเหรอ
มาแล้วมาแล้ว
อยากมี
มามา
พวกลัทธิ
เรื่องว่ะอยู่ไหน
มันมาแล้วมันมาแล้ว
นี่ไงนี่ไงต่อ
นี่ไงไอ้พวกลัทธิ
ที่พวกลัทธิ
แน่ไงมันเฉาะใหญ่เลยนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ย
จัดการจัดการมันจัดการมันต่อยิงมันยิงมันยิงมัน
นี่เหรอ
นี่นี่นี่ slow ให้แล้ว
เออนั่นแหละนั่นแหละ
ยิงมันพี่ต่อยิงมันยิง
slow ให้แล้ว slow ให้แล้ว
ได้เลยได้เลยได้เลยยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่โอ้
มัน
ยิงมันยิงมันนี่เนี่ย
ยกระสุนหมดกระสุนหมด
นี่
นี่แน่นี่เนี่ย
ดาบเรียบร้อย
เรียบร้อยเป็นปุ๋ยไปซะ
กวางมันหนีไปแล้ว
คนละจามเจ้าหมี
ตาม
นี่ฉันได้เออไฟน่าจะครบแล้วเจ้าหมีมาเร็ว
ไปด้วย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 
ไหน
นี่ทั้งแก๊งมาเร็วมาเร็ว
ไปด้วยไปด้วยยายไปด้วย
เราจะประดับให้สวยงามกันมา
ไป
โอเค
แต่ว่าไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างเดี๋ยวมาดูกัน
ต้องลองดูต้องลองดูเราจะดูไปพร้อมๆกัน
ฮะ มารอลุ้นกันมารอลุ้นกันค่ะเจ้าต่อตะปิโดมา
อันนี้ประดับแล้ว
ประดับแล้วต้องหาที่ยังไม่ได้ประดับ
อ่ะตรงใช่แล้ว ใช่แล้วตรงนี้
ระวังระวังกวางด้วยนะทุกคน
ได
ใช่ใช่ใช่
้ ข้างหน้าข้างหน้าจะต่อข้างหน้านี่นี่นี่
เอออันนี้มา
อ่า
โอ้ยอันนี้โอ้ครูบอดีตาดีมากนั่นแหละ
อีกสองอีกสองสอง
หาไอ้แกนี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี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 ่
อีกสองอีกสองไหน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 
อ่านี่หนึ่ง
เยี่ยมยอด
โอ้ยสุดยอด
เดี๋ยว
ปึ๊บ
นี่แน
อีกหนึ่งอยู่ไหนเดี๋ย่วหาก่อนแป๊บ
อีกหนึ่งอีกหนึ่งอีกหนึ่ง
อีกหนึ่งอีกหนึ่งอีกหนึ่ง
หนึ่งแป๊บหนึ่งขอหาก่อนว้ายลื่น
ไว้
ไหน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 
ไอ้ลื่นโอ้ยโอ้ยยายลื่นเป็นเพื่อนเลยเนี่ย
เจอแล้วเจอแล้วจะต่ออยู่ทางนี้มานี่เลยทางนี้ทางนี้
ไหนไหนเจ้าหัวโล้น
ทางนี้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 
ฉันมาแล้ว
ไหนอะ
วู
นู่นไงต้นแม้
้ ต้นไม้
ต้นไม้
โอเคขอบคุณครับ
นี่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 ข้างหน้านี่เลย
โอ้แล้ว แล้วอยู่สกไกลเลยมาแล้ว
อุ้ยอุ้ยเกิดอะไรขึ้น
มี cutscene มี cutscene
อะไรอะ
แล้วมี cutscene ด้ว
นี
ย่
ระฆังดังขึ้นมา
ระฆังดังระฆังคุ้มหัวคน
เสาหมุนลงมา
ใช่แล้วก็ถล่มออกมาตายหมดเล
เสาหมุนแล้ว
เดี๋ยว
ย
ไฟเปิดเทศกาลคริสต์มาสพร้อม
ชุดรอเปิด
ใช่ผีอาจจะมาหลอกก็ได้
แล้ว หุยประตูเปิดเอง
ประตูบ้านเปิดอุ้ย
ว้าย
อุ้ย
เด็กๆกับเอวเต็มเลย
เย้ หมู่บ้านเอลเปิดแล้ว
เปิดแล้วว้า
มีอะไรไปป่วนบ้างเนี่ย
ว
หุยนี่ไงเหล่าเอลหูน่ารักมาก
อุ้ยเจ้าต่อมาเอานี่ไปดี
เจ้าหัวรถอยู่นี่
ปกติแปลนเราจะวางนอกบ้านไม่ได้นอกรั้วไม่ได้อันนี้วางได้ด้วยลองเก็บวางดูดิเป็นสีเขียวเออ
เออวางได้ด้วยแฮะ
เออลองวางลองแต่งดูดิ
แล้วแกจะตื่นเต้นอะไรแกไม่เคยมาวันคริสต์มาสเหรอ
เมื่อที่บ้านฉันปกติขังฉันไว้ไก่ด่าง
มาหรอคิดว่าจะ
อ๋อ
นี่
ดีใจเป็นพิเศษนี่ไงวางได้ด้วย
เอาหัวคูบอดีมุดได้พอดีเลย
เออใช่มุดเข้าไปถุย
ใช่
เฮ้ยวาง snowman ได้ด้วยอ่ะ
ว้าว
จึ๊บเดี๋ยวกลับไปกินข้าวก่อนเอาล่ะพวกเราจะเตรียมอพยพจากที่นี่นะครับย้ายไปตรงหมู่บ้านเอลฟ์กันเราจะไม่อยู่ที่นี่แล้วแคมป์ไฟลาก่อน
ฉันจะไปอยู่บ้านใหญ่ๆแทน
ไม่อยู่จะไปอยู่ไหนอะ
ใช่ bye bye พาคูบอดีนำ
บ๊ายบ
มาเลยทา
เลย
ายไปแล้ว
งนี้ทางนี้ฉันเก็บของมาให้หมดแล้ว
ไปด้วยไปด้วย
ไปพวกเราย้ายกันเร็ว้
วู้ฮู ย้ายสัมมโนครัววู้
ซึ่งตอนนี้เราก็ย้ายพวกแบบว่าอะไรได้นะคูบอดีหม้อไฟอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ข้าวของเครื่องใช้ในบ้านทั้งหมดฉันย้ายมาให้หมดแล้วเดี๋ยวเราไปหาที่อยู่กันเลยจะอยู่ในบ้านหรือจะอยู่กลางแจ้งเลือกเลย
ไปด้วย
นี่เหรอ
เจ้าหมีเอาไงดีเฮ้ยหรือว่า
อยู่กลางแจ้งไปเลย
ในบ้านกับกลางแจ้ง
เออกลางแจ้งมาหรือว่า
โอเค
เอ้ยเอาเอาหม้อหม้อในนี้หม้อไว้ในนี้
โอเคหม้อในนี้
งั้น
หม้อใน
ปื้อ
เราอยู่ในบ้านดีกว่า
บ้าน
เออหม้ออยู่ในบ้านเออนี่แก
ใช่ข้างนอกมันหนาว
อ่ะมาแต่ตัวได้ไงเดี๋ยวแป๊บนึงมานี่ก่อนเตียงนอนไม่เอามากันเหรอเน่
โอ้เตียงนอน
โอ้ ยเตียงนอนว้า
เน่
วนึกว่าเดอะชิม
เตียงนอนด้วย
ยังยังไม่หมดเดี๋ยวแผนที่จะตั้งไว้ข้างนอกแล้วกันนะ
เออเออแผนที่ที่ไว้ตรงข้างนอก
ไหนไหน ไหนไหน
อ่านี่ไว้ข้างนอก
นี่
แล้วก็นี่เผื่อเวลาเราอยู่ดีๆฟ้าลงหัวนี่
ว้าว
เออ
อ๋อสายล่อฟ้า
เอามาได้หมดเลย
อ่ามา ยังไม่หมดยังไม่หมดเอามาเยอะเอามาเยอะพกของมาเยอะหวะเตียง
ใช่ อะไรอีก
อุ้ยอุ้ยเตียง
อ่ะนี่ ของจะต่อกับหมีอ่า
จะได้ไม่ จะได้ไม่แย่งกัน
โอ้โห
เรียบร้อย
นอนเวลาเข้ามา
ฮะ
ฮะ
เช็ดเท้ากันด้วยดูดิหิมะเต็มไปหมดแล้วเนี่ยนี่แล้วทำไมฉันต้องนอนกับเจ้าหมีด้วยให้เจ้าหมีมันนอนล่างไม่ได้เหรอ
เนี่ยก็ให้ครูบอดี้กับแกนนี่นอนด้วยกันสุดท้ายก็แต่งงานกันเลยเนี่ย
ฮะ
โอ้ย
โอ้ไม่เอาอะไม่เอาไม่เอาไม่เอากลัว
ฉันก็ไม่เอาหรอก
นี่
หมีไม่เอา
ไอ้เจ้าหัวโล้นเนี่ยกลัวกลัว
ฉันก็จะมาดับบ้างเหมือนกันตรงนี้มี snowman ใช่ไหมต้องมีนี่ตัวนี้
ใช่
นี่ยายเอ่ยคุกกี้ตุ๊กตาคุกก่ี้ประดับประดับ
ตึ้ง ใช เฮ้ยเจ้ากวางมา
วาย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 มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา
เฮ้ย ดีคุณบอดี
จะต่อช่วยด้วยฮะฮะ
ลองลอง test กับหมู่บ้านเอลมา
เออใช่ว่ามันจะเข้าได้ไหมโอ้โหแน่จริงมาดิ
เจ้าหมีไปแล้วไปหมู่บ้านเอลแล้วหมู่บ้านเอล
แน่จริงมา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 
ไปด้วยไปด้วยจะต่อ
แล้ว
มันเข้าไม่ได้
มันติด
นี่ไงดูมันดูมันวิ่งวิ่งติดวิ่งวิ่งติด
วายวายเข้าไม่ได้เหรอ เออติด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 อ่า
เออ
ออกกำลังกายอยู่
เรียบร้อย
มันเข้าหมู่บ้านเอลไม่ได้นะครับ
ใช
ใช่
ซึ่งตรงเนี้ย
อ้าวเข้าไม่ได
เขต้สีม่วงเนี้ยเป็นหมู่บ้านเอลหมดเลย
ใช่กวางห้าม
ใช่
ใช่
เข้า
ใช่กวางห้าม
เขตปลอดภัย
ไว้กวางเข้าไม่ได้
เข้า เอาเป็นว่าหมู่บ้านนี้นะครับปลอดภัยนะครับแล้วเราสามารถโยกของมาวางตรงนี้ได้หมดเลยโอ้โหกลางคืนที่ไฟสวยมากเลยตรงนี้ทุกคนดูดินี้
โอ จริงเหร่อเดี๋ยวยายไปดูด้วยคนค่ะ
โอ้โห
นี่ครับสวยงาม
ตกปลาได้ไหมเนี่ย
เจ้าหมีแกขอพรได้หนึ่งอย่างในวันคริสต์มาสนี้ขอมา
ตกปลา
ขอให้พี่ต่อจับครูบอดี้และแกนนี่ไวๆ
ได้เลย ไม่ใช่แล้ว
ขอบคุณนะถุย
สา ธ
อันุนี้เขาเรียกว่าแช่งวัวเจ้าหมี
พรบ้าอะไรอ่ะเอาคอนทุบมันเร็วเอาขวานจามมันไว้
ใช่ เนี่ยมาเอาเนี่ยขวานจามไป
หมี
จัดการ
ไปไป
ไป
มัน
มาล่อเจ้าหมีกัน
ไหนมาดิพวกเดียวกันอย่าแช่งกัน
มาดิ
นี่ตก
เด้
มาดิบังอาจแช่ง
ปลามาดิเหรอเบ็ด
มา
เหรอนี่เนี่ย
ตกปลาปลาใส่แม่
ไปไหนหมีอย่าดื้อหมีอย่าดื้อ
นี่เนี่ยไล่ทุบเลยนี่เนี่ยเจาะนี่เนี่ย
ไล่มันออกจากหมู่บ้านเอลเร็วไล่มันออกจากหมู่บ้าน
ใช่
มาดิมาดิฉันคือเทพเจ้าบอกเลย
เอล แล้วมันปีนขึ้นไปได้ไงเนี่ย
นั่นน่ะสิยายยังขึ้นไม่ได้เลย
เป็นหมีหรือเป็นลิงอ่ะโทษทีไปสั่นกระดิ่งตรงนั้นปะระฆังตรงนั้น
อ๋อดีดี นี่เนี่ย
มามามา
อะ
ได้ได้สารครั้งสารครั้ง
ไปได้ปะ
ไปไปด้วยไปด้วย
ไปได้ขึ้นได้ขึ้นได้ทางนี้จะต่อทางนี้ข้างล่างข้างล่างข้างล่างเออนี่นี่เออทางเข้าเออ
เออขึ้นไปข้างบนดีกว่า
ว้ายแมมมอส
อ่าแบมมอสโอ้ยแบมมอสขวิดยาย
เย้ขึ้นไปได้ด้วยเปิดกล่องเปิดกล่องนี่ทุกคนลาไปก่อนกับระฆังอันนี้นะครับที่เราจะมาอวยพรกันวันคริสต์มาสนะครับเพื่อนๆไปเที่ยวไหนก็ขอให้ปลอดภัยแล้วกันนะครับทุกคนเที่ยวให้สนุกนะว้าย
สุขสันต์วันคริสต์มาส
เจ้ามันตีเอลอยู่เจ้าหมีอ่ะเอาไปจับ
อ้าวดีเอลเหรอ
โอ้ยอย่าตีเอวเจ้าหมี
นึกว่าคนแค่สโนไวท์ไปไหนอะ
นี่เนี่ยนี่ตีเฉาะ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 นี่เนี่ยเช็คนวดไหล
โอ้ย
ฉายไฟใส่เลยดิ
ให้นี่เนี่ย